เอาเลยครับแกสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กับผม XVCD TV กันดีแล้ววันนี้ก็มาเล่น map Obby ที่มีวันจบ EP สองกันนะครับผมโอเค จะเรียกว่า map ที่สูงก็ไม่ได้นะผมเพราะว่ามันยาวมากนะผมทุกคน โอเคผมเดี๋ยวเราจะมาผ่านการกันเลย อาจจะแตกนิดนึงนะผมเพราะว่า ผมยังไม่ทันได้อัพโทรศัพท์นะผมเดี๋ยวตอนปีใหม่ เอออย่างวะ อุ้ยหนอ ขอโทษที่ขออภัยที่แหลกนิดนึงนะครับผมโอเค โอเคน้อยไปแล้วน้อยไปแล้วเนาะ โอเคครับผมในตอนเป็นตอนที่เราผ่าน map กันเลยเพราะแบบนี้มันยากโอเคนะ ก็เอาเลยครับตอนนี้ก็ผ่าน map มาแล้วนะผมโอเค โอเคผมเดี๋ยวผมมาตรงนี้กันเลย อุ้ย เสียงกันนะเนี่ยทุกคน ขอโทษที่แบบผมผ่านมาไกลนิดนึงนะผมเพราะว่า โอ้ยหนู กูจะให้เวลากูพูดหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวขอใช้สมาธิเป็นนะครับผมโอเค ว้า โอเค คือแบบสมองแต่ตรองแบบที่ดีๆนะทุกคน โอเคผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยหลักเท่าไหร่แล้ว โอเคผม save เรียบร้อยแล้ว อ้า อะไรวะเนี่ย มันจะอะไรกันนะกันนะ อะไรวะ โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ cast เกม map Blox Fruits ให้ดูนะครับผมโอเค วันนี้ก็รอไปก่อนก็ได้นะครับผมโอ้ยกูยังไม่พูดไม่จบเลยไอ้ควาย มึงจะให้เวลากูพูดหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย ขอโทษขออภัยในคำหยาบคายนะผมว่า มันโกรธจริงๆนี่ครับผม ถ้าทุกคนลองมาเล่นแล้วมันจะโหดมากนะผมทุกคน โอเคผมเดินต่อไปตอนที่ map ผ่านก็เลยละกันผมผ่าน map แล้วกัน ขอโทษที่ต้องตัดบ่อยๆนะครับผมเพราะว่า มันแหลกนะครับผม โอเค ก็ต้องให้เลยโยแซบกันทุกคนกันด้วยนะครับผม โอเคผมผ่านมาเรียบร้อยแล้วผมก็จะผ่านมาได้นะครับผมรอบไปไหนชิ้นนาทีกันเลยทีเดียว สำหรับทุกคนมันอาจจะง่ายๆนะครับผมแต่สำหรับผมนะผม เป็นไม่ไม่ได้เป็นเซียนอบี้ตัวจริงนะครับผมโอเค เอ้ยอะไรวะเนี่ย มันอะไรนะกันนะหาเนี่ยอะไรวะ สู้นะเด้สู้นะเด้ คอยสู้นะเด้ แม่บอกพูดยังบ่ทันขนาดนี้เลยแม่พี่เหี้ยนี่แม่ ไอ้เยอะเกินไป จะพูดไม่ได้จะติดเหลือง จะเป็นเด็กเยอะ สาธารณะเข้าใจไหมเด็กน้อย โอเค ขอโทษขออภัยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ผมก็จะไปอัพมือถืออีกนะผมไม่ได้อัพหรอกก็คือซื้อเครื่องใหม่เลยเล็กกัน โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผมโลกที่สามเข้าไปจุ๊บ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย จึ๊บ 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 ขออภัยที่แหลกมากๆนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วย หวังว่าทุกคนจะให้อภัยนะครับผมสำหรับผมเล่นมือถือแบบกากนะครับผมเล่นมือถือแบบรุ่นตกต่อย พวกเครื่องนี้ผมใช้มาตั้งแต่ ผมใช้มาแบบ นานมากๆนะครับผมจนมัน มันมีมันใช้กับผมนะผม ผมอยู่กับมันมาทั้งหกปีนะครับผมตั้งแต่ผมอยู่ปสองกันเลยทีเดียว อุ้ยแบบนี้ อันนี้ก็ใช้ได้ เสียงอะไรวะ ก็อันตักอ่าวอะ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้โอเคครับผม บ๊ายบายโอเคมันจะยืดยาวไปมากกว่านี้นะครับผมแต่ผมจะหัวร้อนไปมากกว่านี้โอเคผม บ๊ายบายวู้สวัสดีครับเย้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 